สวัสดีค่ะนักเรียนเข้าสู่การเรียนแบบออนไลน์นะคะ รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หนูดูคลิปนะคะ ดูคลิปเกี่ยวกับแรงรัดใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูจะสอน ต่อนะคะ หนูดูรูปภาพ สองรูปนี้นะคะ หน้า หน้ายี่สิบแปดไปด้วยนะคะหน้ายี่สิบแปดนะ สามเขาบอกว่ารูปที่สามผลักตู้ด้วยแรงน้อย อ่าอันนี้มีตู้อยู่ใช่ไหมคะแล้วก็มีคนผลักใช่ไหมเขาบอกว่าด้วยแรงน้อยนะคะออกแรงเท่าไหร่สามสิบนิวตันนะคะ อ่าส่วนรูปที่สี่ ผลักตู้ด้วยแรงมากอ่าใช้แรงมากเห็นไหม ทำหน้า ผลักตู้ปัดผลักตู้ ด้วยแรงมากออกแรงเท่าไหร่คะนักเรียนหกสิบนิวตันตัวนี้ออกแรงหกสิบนิวตันนะคะ จะเห็นว่ารูปที่สามจะออกแรงน้อยกว่าใช่ไหมสามสิบ รูปที่สี่ออกแรงหกสิบนิวตันนะคะ อันนี้ให้น้อง เขียนลงในสมุดด้วยนะคะแล้วก็วาด วาดรูปคร่าวๆวาดวาดคนง่ายๆวาดรูปง่ายๆวาดตู้ก็วาดสี่เหลี่ยม ก็ได้นะคะไม่ต้องวาดรายละเอียดอะไรมากนะ เขียนลงในสมุดด้วยวาดลงไปในสมุดด้วยนะคะ ต่อไป แรงมีทั้งขนาดและทิศทางนะคะ เราสามารถเขียนแผนภาพแสดงแรงที่กระทำต่อวัตถุ โดยใช้ลูกศร กำหนดให้หัวลูกศรแสดงทิศทางของแรงที่มากระทำความยาวของลูกศรแสดงขนาดของแรง โดยถ้าขนาดของแรงน้อยความยาวของลูกศรจะสั้น แต่ถ้าขนาดของแรงมากความยาวลูกศรก็จะยาว เช่น เด็กคนหนึ่งผลักตู้แต่ละครั้งด้วยแรงที่แตกต่างกันนะคะเหมือนเมื่อกี้นะคะที่ครูให้หนูดูรูปภาพคนหนึ่งสามสิบนิวตันใช่ไหมคะอีกคนหนึ่งหกสิบนิวตันนะคะเดี๋ยวเราจะมาดู วิธีการเขียนแผนภาพแสดงทิศทางของแรงนะคะเขาบอกว่าแผนภาพแสดงทิศทางของแรงเนี่ยจะมีทั้งขนาด และก็ทิศทางนะคะ จะเขียนแทนด้วยลูกศรใช่ไหม หัวลูกศรก็แสดงทิศทางใช่ไหมคะถ้าหัวลูกศรชี้ไปทางขวาก็แสดงว่าออกแรงผลักไปทางขวา ถ้าหัวลูกศรชี้ไปทางซ้ายแสดงว่าเราก็ออกแรงผลักไปทางซ้ายนะคะ หัวลูกศรแสดงทิศทางของแรงที่มากระทำต่อวัตถุนะคะนักเรียนนะคะส่วนขนาดของแรงจะมากหรือน้อยเนี่ย จะแทนด้วยความยาวของลูกศร ถ้ายิ่งมีความยาวมากขนาดของแรงก็จะมากใช่ไหมคะถ้าความยาวถ้าเราวาดความยาวสั้นๆแสดงว่าแรงก็น้อยนะคะ นักเรียนจดเนื้อหาลงไปด้วยนะคะ ครูขอลายมือสวยๆนะคะเพราะว่ารู้สึกว่า ครูเปิดดูรู้สึกว่าลายมือนักเรียนจะจะจะแย่ลงนะ สงสัยไม่ได้เรียนกันใน ในห้องก็เลยลายมืออะไรก็ไม่ค่อยสวยนะคะ เอาต่อไปนะคะ อ่าเนี่ย ต่อไปคุณครูจะเขียนแผนภาพแล้วแสดงแสดงแสดงแรงที่มากระทำต่อตู้ใช่ไหมคะอ่าที่มากระทำต่อวัตถุวัตถุก็คือตู้ใช่ไหมอ่า วิธีเขียนเมื่อกี้ออกแรงสามสิบนิวตันนะคะอ่าเราก็ลากเลยค่ะลูกศรเห็นไหมคะลูกศรสีแดงนะคะ อ่า ลูกศรสีแดง แล้วก็มีหัวลูกศรชี้ ตามทิศทางของแรงใช่ไหมคะ อ่าอันนี้ก็เขียนว่าสามสิบนิวตัน นะคะนี่ออกแรงสามสิบนิวตันส่วนอีกรูปหนึ่ง จะเห็นว่าลูกศร จะมีขนาดยาวกว่าใช่ไหม ยาวกว่าเป็นสองเท่าเลยนะคะเพราะออกแรงสองเท่าออกแรงได้มากออกแรงมากขึ้นเป็นสองเท่าคือหกสิบนิวตันนะคะ ก็ ชี้ไปทางทิศเดียวกันนะคะหัวลูกศรชี้ไปทางทิศเดียวกันแสดงว่าวัตถุก็ ไปทางทิศทางเดียวกันนะคะ ไม่ยากเลยนะคะนักเรียนแค่แค่เขียนลูกศรลากอย่างเนี้ย เขียนวาดภาพนะคะแล้วก็เขียน ข้างบน ของลูกศรนักเรียนก็เขียนขนาดของแรงในตัวนี้หกสิบนิวตันในนี้สามสิบนิวตันอย่างเนี้ยนะคะนักเรียนวาดลงไปด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแผนภาพแสดงแรงนะคะ แสดงแรงที่มากระทำต่อวัตถุ เราจะวาดด้วย ด้วยลูกศรนะคะด้วยแรงความยาวของลูกศรนะคะ นักเรียนก็วาดตู้ง่ายๆเป็นแค่วาดแค่สี่เหลี่ยมนะคะตู้สี่เหลี่ยม ผืนผ้านะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปคุณครูให้หนูลองลองเขียนแผนภาพแสดงแรงที่กระทำต่อรถนี้ นักเรียนดูนะคะ รถยนต์คันนี้มีมีแรงมากระทำกี่ไม่มีแรงมากระทำต่อวัตถุรถเนี่ยกี่แรงนะคะนักเรียนวาดได้หมดเลยนะมีกี่แรง แล้วก็ ต้องวาดชี้ทิศไปทางทิศไหนนะคะ นักเรียนก็ดูว่าออกแรงผลักดันไปทางทิศไหนนักเรียนก็ชี้หัวลูกศรให้ถูกต้องนะคะ นักเรียนลองวาดดู อะไรรูปรูปรถนี้นักเรียนไม่ต้องวาดนะแต่ว่านะคะให้นักเรียนเขียนแผนภาพแสดงแรงเลยนะคะ ก็คือวาดรูปศรได้เลยนะคะ ตัวรถนี้ไม่ต้องวาดนะ เดี๋ยวคุณครูจะดูอีกทีว่านักเรียนทำถูกหรือเปล่านะ ลองเขียน ดูนะคะ วันนี้พอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ